สังขยานมสดปังปิ้งอ่ะมันจับได้ทุกกลุ่มอะค่ะกินได้ทุกวันอะไรที่เราคิดว่ามันดีอ่ะเราก็จะเลือกมาใส่ในสังขยาของเราเนี่ยเพื่อที่จะแบบว่าถ่ายทอดออกไปให้ลูกค้าสัมผัสได้มากที่สุดให้ลูกค้าแบบว่าเต็มที่ ชื่อนิน่านะคะตอนนี้เปิดร้านปีชงนมสดอยู่ค่ะขายสังขยานมสดขนมปังปิ้งค่ะ ก็คือเดิมอ่ะคุณแม่ชอบทำขนมอยู่แล้วแล้วเราเองอ่ะก็เห็นเขาทำขนมมาตั้งแต่เด็กๆพอโตมาเราก็เลยเลือกเรียนสายนี้โดยตรงก็คือเรียนทำอาหารที่ดุสิตธานีที่เราเลือกทำแบบ food truck เพราะว่าเราได้เจอกับลูกค้าแบบโดยตรงอ่ะมัน touch มากกว่าพอร้านใหญ่มันสเกลมันใหญ่มันดูเป็นพิธีการไปหมดเราก็เลยอยากเปิดอะไรที่เรารู้สึกว่ามันจับได้ทุกกลุ่มอะค่ะเราก็เลยแบบว่าลองมาดูว่าเอ้ยสังขยานมสดปังปิ้งอะตอนนี้เป็นเทรนด์แล้วก็กินได้ทุกวันอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเลือกมาเปิดตัวนี้ อันนี้คือเราเป็นนายตัวเองแล้วเราก็สามารถคุมในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำได้เราอยากชงน้ำแบบนี้ให้มันเข้มข้นแบบนี้เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าเรารู้ว่าแบบนี้คืออร่อยก็ให้ลูกค้าเต็มที่เลยมันก็ทำให้เรารู้สึกดีเวลาเขาบอกว่าเฮ้ยอร่อยมากเลยหรือกลับมาซื้อซ้ำอะไรเงี้ยคือมันก็แบบดีกับเรามากๆ สังขยานี่เป็นอะไรที่แบบมาก็จะต้องสั่งคือถ้าหมดก็คือจะแบบ หมดล้ออะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าลูกค้าติดใจมากๆอันนี้เป็นสังขยาที่เรากวนมาแล้วค่ะความยากของสังขยาเหรอถ้าเราจับจุดถูกอ่ะมันไม่ยาก balance วัตถุดิบให้มันพอดีเวลากวนออกมาแล้วมันไม่ใสจนเกินไปพอกินแล้วมันจะแบบรู้สึกเข้มข้นใบเตยใช้ใบเตยจริงๆเลยค่ะคือเราจะคั้นใหม่ๆทุกๆวันถ้าใช้แบบพวกของสำเร็จอ่ะมันก็จะไม่ได้รสชาติแบบใกล้ๆเคียงกับดั้งเดิมที่เราเคยกินสมัยแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะทำให้มันแบบโดดเด่นขึ้นมาสมัยก่อนเขาจะใช้กะทิเป็นส่วนประกอบหลักเลยแต่ของเราเนี่ยมีเนี่ยเลยทีพอร์ตเอ็กต้าตัวทีพอร์ตเอ็กต้ามันทำให้สังขยามันมีความละมุนมากขึ้นค่ะทานแล้วแบบไม่เอือดคอมันจะมีความข้นแต่ว่าไม่หนืดจนเกินไปคือเราใส่ทั้งในตัวที่เรากวนแล้วเราก็จะ top ตรงข้างหน้าอีกทีเวลาก่อนเสิร์ฟให้ลูกค้ามันก็จะละมุนมากขึ้นด้วยอันนี้เราจะเสิร์ฟเป็นชุดปังปิ้งสังขยาหรือว่าชุดปังนึ่งสังขยาค่ะอะไรที่เราคิดว่ามันดีอ่ะเราก็จะเลือกมาใส่ในสังขยาของเราเนี่ยเพื่อที่จะแบบว่าถ่ายทอดออกไปให้ลูกค้าสัมผัสได้มากที่สุดตัวนี้คือเปิดฝาแล้วมันก็เทได้เลยเพราะปกติมันจะเป็นแบบกระป๋องใช่ไหมคะต้องหาที่เปิดอีกแต่เนี้ยคือคลิกเดียวใช้ได้เลยขนาดก็คือคุ้มยิ่งเป็นไอตัวครีมเทียมข้นหวานนี่มันออกจากกระป๋องยากมากๆพออันเนี้ยเราสามารถตัดมุมได้เลยแล้วก็เทใส่ขวดบีบได้เลยคือมันง่ายแบบง่ายมากแล้วอีกอย่างคือคุ้มด้วยเพราะว่า2กิโล ในอนาคตอาจจะขายเป็นแฟรนไชส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอยากให้มันกระจายไปแบบว่าหลายๆที่แต่มันก็ต้องดูอีกว่าเราจะสามารถคุมคุณภาพได้ไหมเพราะเราอยากให้มันเหมือนกับที่เราทำมากที่สุดอันนี้มันก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราแบบว่าเหมือนคุมคุณภาพได้เพราะใช้แบบนี้ยังไงก็อร่อยมันถูกแล้วมันดีเราเลยเลือกตัวทีพอตควบคุมต้นทุนได้ง่ายในแง่คุณภาพก็คือคุณภาพมันดีนะคะมากกว่าราคามันอีกอะรสชาติไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าลูกค้าติดใจทุกคนมันก็เลยแบบว่าตอบโจทย์ ปกติจะไปซื้อที่แมคโครค่ะ อย่างไซส์2กิโลมีที่แมคโครที่เดียวเลยค่ะ ต้องไปแมคโคร มีครบเลยอะจบที่เดียว ฝากร้านปีชงนมสดด้วยนะคะ อยู่พุทธมณฑลสาย 4 ซอยสุขาภิบาล 2 ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ได้ดิบได้ดีกับ Makro Horeca Academy ได้โปรดีๆ ได้ความรู้ดีๆ ได้ partner ดีๆ ทั้งหมดนี้ฟรี อยากได้ดิบได้ดี รีบสมัครเลย